สวัสดีค่ะ มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศนะจ๊ะเนาะ มากินข้าวกับแม่พวงนะคะเด้อ มื้อนี้กินข้าวงายจ้ะ ตอน 10 โมงจ้ะ แม่พวงทอดส้มปลาแม่จ้ะ อันนี้ตำแจ่วแบบบ้านเฮาแม่จ้ะ จี่พริก จี่หอมแดงหอมขาว แล้วก็ตำๆ แล้วก็เอาตอนปลาแดกแม่จ้ะ ตอนตัวปลาแดกแม่ ตัวเป็นตัวโตมันเด้นี่ เอามาตำใส่แม่จ้ะ บ่ได้สับเด้ ใส่เป็นโตเลย แซ่บๆ แล้วก็แม่พวงลวกผักบุ้งแม่จ้ะ แล้วก็ลวกบวบ อันนี้ปลาส้ม ปลาส้มแม่พวงก็ทอด ทอดแล้วก็ทอดหอมแดงหอมขาว แล้วก็ทอดพริกแห้ง กินกับแม่จ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆ เด้อจ้ะเด้อ วันนี้แม่พวงทำแจ่วลาวค่ะ ใส่ปลาร้าเป็นตัวเลยนะคะ แล้วก็ทอดปลาส้มค่ะ แล้วก็ทอดพริกแห้ง แล้วก็หอมแดงค่ะ ผักก็มีบวบนะคะ มีบวบลวก แล้วก็ผักบุ้งค่ะ มาค่ะ มากินกับแม่พวงนะคะ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินกับแม่พวงเด้อจ้ะเด้อ มาจ้ะ มา มาสู่พี่สู่น้องกินนะจ้ะเนาะ ของง่าย สุดเสร็จยังแล้วสวยพอดี ลงแจ่วกัน แจ่วบ้านเฮาแซ่บ ซิมเลยแซ่บแซ่บ ปลาแดกเป็นตัวเลย นัวนัว สิได้สีกปลาแดกมื้อนี้ล่ะ ปลาส้ม กำลังพอดีจ้ะ อันนี้พริกมันเผ็ดดิจ้ะ ชื่อพริกว่าเผ็ด สรุปเผ็ดเผ็ดดิ แม่พวงไม่หั่นชิ้นเล็ก หั่นชิ้นพอคำ หอมแดง แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง ของบ้านเฮาโดยตรงเลย เนี่ยของแซ่บ นี่เด้อ แม่พวงขออนุญาตเบิ่งอันตอนปลาแดกกัน นี่ คนรุ่นใหม่เขาบ่สีดอกจ้ะ รุ่นอย่างแม่พวงต้องอนุรักษ์ไว้ พ่อแม่พากินเนาะ แจ่วปลาแดกมันแซ่บ กินบ่เบิดเด้อจ้ะนี่ ทอด ทอดไปจั่งซั้นล่ะ ทอดก็เสียเวลา ก็ได้ทอดทีเดียวไปเลย แซ่บ ไม่เปรี้ยว พอดีพอดี แต่กี้มีแต่พ่อแต่แม่ตำให้กิน เฮามาตำกินเองแซ่บคือเก่า ดั้งเดิมขนาดเลยแซ่บ เผ็ดนัว อันใดก็ได้กินเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ อันนี้มื้อเช้าไปซื้อตลาด กำลังสิกลับบ้าน แม่ค้าเพิ่นวิ่งเอามาให้ ลืม กินเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะจ้ะเนาะ คนที่มักแนวกินแบบบ้านเฮา น้องสากินเป็นไหมน้องสา วันนี้แม่พวงทำน้ำพริก ทำแจ่วอีสานใส่ปลาร้าเป็นตัวเด้อน้องสา วันนี้อร่อย หวานหวานไหมจ้ะ บวบ บวบหวานหวาน คันได้กินแนวกินบ้านเจ้าของนี่เบรกบ่อยู่เด้จ้ะ คือรถได้แล่นไปตลอดเลย บ่มีการเหยียบเบรก ของแซ่บของนัวอยู่นี่ตัวนี้ ข้าวถุงบักใหญ่เพ่ <laughs> กินจนว่าลืม ก็ยังว่ายังรถเบรก เบรกบ่อยู่ กับข้าวบ้านเจ้าของ ก็จะจ้ำแจ่วจักคำก่อน โอ้ย เป็นตาหน่ายพี่น้อง แซ่บหลาย ปลาส้มนี่ก็แซ่บๆ พอดีพอดี บ่ส้มจนเกินไปเด้อ แซ่บ เอาละจ้ะ มากินข้าวสู่พี่สู่น้องนะจ้ะเนาะ แม่พวงก็เฮ็ดกับข้าวมาสู่พี่สู่น้อง ทอดปลาส้มบ้านเฮาแม่จ้ะ แล้วก็ตำแจ่ว ตำแจ่วปลาแดกเป็นตัวแม่จ้ะ แซ่บแซ่บ ลวกผักบุ้งแล้วก็ลวกบวบนะจ้ะเนาะ แซ่บหลายจ้ะ ข้าวถุงบักใหญ่เหลือเท่านี้ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเนาะ วันนี้แม่พวงก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ มาทำกับข้าวให้กินค่ะ มีปลาส้มทอด มีน้ำพริกปลาร้าค่ะ เขาเรียกแจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าเป็นตัว แล้วก็ลวกผักบุ้ง แล้วก็ลวกบวบค่ะ นะคะเนาะ แม่พวงขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่พวงนะจ๊ะเนาะ แม่พวงขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อ สำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ